เปิด 6 ดาราตัวท็อปไร้เงาผลงานบนหน้าจอ 1. เฟิร์สเอกพงศ์พระเอกหนุ่มสุดหล่อโปรไฟล์ดีอย่างหนุ่มเฟิร์สเอกพงศ์ที่เมื่อก่อนนั้นเรียกได้ว่าแฟนคลับเยอะมากเลยทีเดียว แต่หลังจากมีข่าวลือว่าหนุ่มเฟิร์สมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลิกกันของสาวน้ำฝนและหนุ่มอาร์ตก็ทำเอางานหดหายไปเลยล่ะค่ะ ปัจจุบันเป็นคุณพ่อแล้ว 2. นักแสดงสาวหน้าสวยอย่างสาวแมท ภีรนีย์ก็เป็นอีกหนึ่งสาวที่ตอนนี้นั้นผลงานของเธอเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีกันเลยทีเดียว หลังจากที่มีข่าวดราม่าจนแฟนๆต่างพากันแอนตี้เธอจนละครที่เธอเล่นเรตติ้งตกแบบสุดๆจนไม่ค่อยมีใครกล้าจ้างงานเธอเลยล่ะค่ะ ปัจจุบันออกมาเคลียร์เข้าใจแล้ว 3. ป๊อป ปองกูลสำหรับหนุ่มคนนี้นั้นถึงแม้จะไม่ใช่นักแสดงเหมือนกับคนอื่นๆแต่งานก็เริ่มที่จะหดหายเช่นกันกับหนุ่มป๊อป ปองกูลที่หลังจากประกาศแต่งงานจนกลายเป็นกระแสดราม่าคบซ้อนขึ้นมาที่เริ่มถูกแฟนๆแอนตี้ไปเลยทำให้ช่วงนี้งานของหนุ่มป๊อปเริ่มที่จะถดถอยลงไปเรื่อยๆแต่ปัจจุบันนี้ป๊อป ปองกูลได้ทำช่อง YouTube กับโอ๊ตปราโมทย์ซึ่งทำให้มีงานกลับมามากขึ้น 4. พลอย เฌอมาลย์นักแสดงสาวคนสวยมากความสามารถสุดๆอย่างสาวพลอย เฌอมาลย์ที่เมื่อก่อนนั้นสาวพลอยเป็นถึงนักแสดงแถวหน้าของวงการอีกคนนึงเลยก็ว่าได้แต่ตอนนี้นั้นกลับไม่ค่อยมีผลงานในวงการบันเทิงเลยแต่เธอก็ชี้แจงว่ายังไม่ได้ออกวงการแต่อยากทำงานพิธีกรมากกว่า 5. มินนัทวราอีกหนึ่งนักแสดงสาวคนสวยที่เมื่อก่อนนั้นก็เป็นนักแสดงสาวอีกคนหนึ่งที่มีผลงานอยู่มากมายแต่ในปัจจุบันนั้นกลับไม่ค่อยมีงานมาให้แฟนๆได้เห็นจนหายคิดถึงกันเลยถึงตอนนี้จะเริ่มมีผลงานมาให้เห็นกันบ้างแล้วแต่ก็ไม่เปรี้ยงปร้างเท่าแต่ก่อนปัจจุบันผันตัวเป็นนักแสดงอิสระหลังจากหมดสัญญา 6. ทับทิมอัญรินทร์ที่เมื่อก่อนนั้นมีงานในวงการบันเทิงนั้นเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะแต่ในตอนนี้นั้นเหมือนกับว่าสาวทับทิมกลับมีงานที่น้อยลงน้อยลงจนในช่วงนี้นั้นเราก็ไม่ค่อยจะได้เห็นผลงานของเธอกันเลยล่าสุดไม่ต่อสัญญาแล้ว